สวัสดีค่ะ ชาวราศี กุมลัคนากุมนะคะ เรามาพบกันค่ะในการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะคะ คอนเทนต์นี้เป็นของชาวราศีกุมค่ะนะคะ ราศีกุม คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ สำหรับเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในด้านของการทำคอนเทนต์ให้กับแฟนๆนะคะ จากเดิมดวงทั่วไปนะคะ จะเป็นการทำนายในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ แต่สำหรับเดือนนี้นะคะ ตั้งแต่สิงหาคม 67 ไป จะเป็นการเปลี่ยนแปลง คือดวงทั่วไปจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ สุขภาพ สิ่งที่ควรระมัดระวัง แล้วก็การเสริมดวงชะตา การทำบุญเสริมดวงนะคะ ในส่วนของความรักขออนุญาตตัดใน part นี้ออกไป เพราะว่าโดยปกติแล้วอ้อจะมีดวงความรัก ล้วนๆให้อยู่แล้ว 12 ราศีนะคะ ลดการทำงานซ้ำซ้อนและก็ทำงานหนักกับตัวเองนะคะ ก็มาดูกันค่ะ ตรงนี้เอาใจพื้นที่แบบคนที่ต้องการอะไรที่มันเป็นแนวชีวิตเลยนะคะ ให้เป็นการให้แสงสว่างกับทุกคนที่กำลังดาวนะ สิ้นหวังเจอปัญหากับชีวิตอะไรต่างๆเนาะนะคะ คิดซะว่าคุณ ผ่านมาเหมือนเป็นศาลาพักใจเป็นบ้านหลังที่2ของคุณนะคะเนาะเรามาดูกันค่ะว่าของชาวราศีกุมค่ะไพ่อยากสื่อสารอะไรนะคะ5ถ้วย รู้สึกเศร้านะ เศร้าอะไรจะโชคดีอยู่แล้วนะคะ8ไม้เท้า The Sun นะคะ The Sun ไพ่ The Empress นะคะ Queen of Pentacles นะคะ7ถ้วย Seven of Cups นะคะ ไพ่ The Emperor ค่ะ10ไม้เท้า หนักมากค่ะทุกคน เบื่อสุดๆค่ะ4ถ้วย เบื่อว่าเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย ไอ้เรื่องไม่ดีเนี่ยนะใช่ไหม อ่ะมากับความสวยและรวยมากและหล่อและรวยมาก9เหรียญนะคะ ช่วงนี้เลย ชาวราศีกุมคิดมากในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ คุณเป็นคนที่เคยมีชีวิตที่แสนจะสุขสบาย อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ หาเงินง่าย หาเงินได้ก้อนใหญ่หาได้เป็นกอบเป็นกำเป็นพลังงานที่ใครๆก็อยากจะเป็นเหมือนคุณมีความริษยาอิจฉา มันเป็นเรื่องความรู้สึกปกติแหละนะคะ ไม่ต้องเก็บมาคิดมากเรื่องความอิจฉาของคนเนาะนะคะ คุณมีดี คุณมีวาสนา คุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เพราะมีเป็นพลังงานของคนที่อุปถัมภ์ดวงของคุณเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่มีอำนาจบารมี ที่เขาสามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณได้นะคะ มันเป็นแทบจะเป็น ความโชคดีอะค่ะ อยู่วันหนึ่งคุณก็ได้รับฝันร้ายนะคะ เหมือนปัญหาเกิดขึ้นอย่างถาโถม คุณแทบคลานเลยค่ะไพ่10ไม้เท้ามันขั้นสุดที่คนคนหนึ่งจะแบกรับได้ไหวแล้ว จนตอนนี้มีปัญหาในด้านของจิตใจ สุขภาพ อารมณ์ความรู้สึกมันไปด้วยกันหมดเลย คุณเหนื่อยมาก คุณเบื่อมากนะคะ เหมือนคนที่กำลังรอว่าเมื่อไหร่ไอ้เรื่องวุ่นๆที่คุณจะต้องหาเงิน คุณจะต้องใช้หนี้ คุณจะต้อง รับรู้กับเรื่องของความเจ็บปวดเนี่ย เมื่อไหร่มันจะจบ คุณรู้สึกเหมือนคนที่ แอบอยู่อย่างสิ้นหวัง แต่บางครั้งก็แอบคาดหวัง อารมณ์นะ1วันพันเหตุการณ์ในชีวิตของคุณนะคะ จบได้แล้วเรื่องที่มันเป็นความทุกข์ทั้งหลายอย่าไปดราม่ากับมันเยอะ อย่าให้พื้นที่กับมันเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเรามากเกินไปนะคะ พลังงานของคุณที่จะเกิดขึ้นโดยภาพรวม คือการเปิดของดวงชะตาค่ะ คุณจะได้รับความโชคดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยได้รับมันจะหลั่งไหลกลับเข้ามา เหมือนคุณจะได้พบกับคำว่าปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเกิดขึ้นนะคะ เงินทองเดี๋ยวจะได้มาเยอะกว่าเดิม สิ่งบางอย่างที่มันเป็นพลังงานของเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นเขากำลังคัดสรร คนชั่ว คนเลว คนโลภ คนที่อยากจะเอารัดเอาเปรียบ คนที่ไม่หวังดีคิดร้ายกับคุณสุดๆเนี่ย เขากำลังคัดกรองผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ถีบให้ออกไปไงนะคะ เพราะว่า คือคุณเป็นคนใจดีอ่ะ คุณเป็นผู้ให้อ่ะนะคะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับการช่วยเหลือคน แต่คนพวกนั้นไม่ได้สำนึกว่าคุณเคยช่วยอะไรเขาไปนะคะ ซ้ำร้าย มีความริษยาอยากจะถือดาบแทงคุณซะด้วยซ้ำ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะด้วยบารมีของคุณก็สูงพอตัวนะคะ เหตุการณ์ร้ายๆทุกอย่างจะได้รับการปรับปรุงแก้ไข คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น สุขสุดๆ สุขรักสงบด้วย จะไม่มีใครมาขอเงินคุณ คุณจะไม่ต้องแบ่งเงินของคุณให้กับใครอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับความโชคดีค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในด้านของดวงการงานกันนะคะ หลายๆท่านคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะที่มารับชม พอในนี้เกี่ยวข้องกับงานกิจการการค้าขาย คุณแบบจะเป็นคนที่มือเย็นนะ ปลูกต้นไม้ได้ด้วย สายเกษตรกรรมนะคะ ปลูกต้นไม้แล้วงอกงาม งอกเงยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ค้า คือคุณทำมาทุกอาชีพแล้วแหละนะคะ คุณเป็นคนสู้ชีวิตคนคนหนึ่ง แล้วคุณก็สามารถ กอบกู้นะคะ สร้างลงหลักปักฐานให้กับตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจนะ แล้วอยู่ๆนะคะ การงานของคุณน่ะ มันหนักไปเลยเพราะอะไรอาจจะมีคู่แข่งทางธุรกิจการค้าขึ้นมานะคะ มาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ หรือไพ่10ไม้เท้า คุณเหมือนคนที่เหมือนรายได้มันตก งานมันมีปัญหากิจการ งานสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบอยู่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาสำรับหนึ่งให้ ก็คือว่าสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ มันดูมีปัญหาไปหมดเลยอะค่ะ มันดูเหนื่อยไปหมดเลยนะคะ เหมือนคุณจะต้องบอกตัวเองว่าเข้มแข็งนะ ทั้งที่ตัวคุณไม่ไหวแล้ว คุณเหนื่อยแล้วนะคะ คุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตค่ะ มรสุม เคราะห์ร้าย เวรกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญมานะ คุณจะได้รับการปลดเปลื้องปลดปล่อย การถูกกลั่นแกล้งทางธุรกิจ ทางตำแหน่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ เกมการเมืองในที่ทำงานอะไรพวกนี้นะคะ ทุกอย่างจะได้รับการปลดล็อกหมดเลย เดี๋ยวคุณจะกลับมามีชีวิตที่มันสว่างไสวมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเพราะนั้นการงานคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจ รู้สึกดาว รู้สึกงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย ทั้งที่เราก็มีความสุขดีๆของเราอยู่แล้วอะค่ะ เหมือนเราพอใจมาก เรามีความสุขมาก เรามีเงินไปทำบุญ เรามีเงินไปเที่ยว เรามีเงินกินอาหาร แต่ทำไมอยู่ๆวันหนึ่งกิจการของเรามันฝืดนะคะ มันฝืด มันเกิดเรื่องราวอะไรมากมายเข้ามาในชีวิตเยอะแยะไปหมด ถูกคนใส่ความใส่ร้าย มีแต่ในเรื่องของความร้อนอกร้อนใจขึ้นมานะคะ มันก็มีคนจ้องกระทำคุณอยู่ก็ได้นะ เรื่องราวที่มันไม่พึงปรารถนาทุกอย่างกำลังจบค่ะ ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นสายการค้าขายออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆ กิจการจะเฟื่องฟูมากๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน รูปแบบความคิดนะคะ ปรับเปลี่ยนองค์กรหน้าร้านกิจการระบบภายในการทำงานทุกอย่าง พอคุณปรับแล้วเงินของคุณจะหลั่งไหลกลับเข้ามานะคะ คุณจะสบายขึ้นนะ คุณจะโชคดีมากยิ่งขึ้น จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นสำหรับคุณนะคะ หลายๆคนนะ คุณถูกทำลายชื่อเสียงไปเยอะมาก เดี๋ยวคุณจะได้รับความโชคดีในด้านของชื่อเสียง ทุกอย่างจะเข้ามาแบบงงๆค่ะนะคะ คุณจะไม่ต้องทำงานหนักมากเกินไป คุณจะอยู่บนบัลลังก์ของคุณ อยู่ในที่ที่ปลอดภัยของคุณ โดยที่จะไม่มีใครสามารถเข้าถึงตัวของคุณได้แล้วนะคะ ไม่มาถึงเนื้อถึงตัว ไม่มาพูดคุยประชันชิดอะไรกับคุณได้แล้ว เพราะคุณปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน คุณค้นพบแนวทางที่มันเหมาะสมกับตัวเอง และที่สำคัญให้รายได้กับคุณได้สูงมากยิ่งขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการงานอยู่คุณจะได้รับการ support ช่วยเหลือ ได้รับการแก้ไขปัญหาจากคนใจดีคนคนหนึ่ง คนเมตตาคนใจบุญคนคนหนึ่ง คนนี้อายุไม่ได้เยอะมาก แต่บารมีสูงสูงมากๆนะคะ อาจจะเป็นการปลดเปลื้องปลดปล่อย หรือให้ไอเดียให้คำแนะนำในการปลดปล่อยทุกอย่างให้กับคุณได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวชีวิตการงานของคุณจะอยู่ในสภาวะปกตินะคะในพื้นดวงของชาวราศีกุมการงานบางคนเบื่องานมากนะคะ เบื่อเพื่อนร่วมงาน เบื่อคุณหัวหน้า เบื่อทุกอย่าง เบื่อตัวเองด้วยนะคะ เบื่อตัวเองที่ทำไมต้องทนเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทนไปเถอะ ถ้าไม่ทนแล้วจะอะไรกินใช่ไหมนะคะ มันเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกแบบไม่โอเค เราทำงานอยู่ตรงนี้ทำไมเราทำงานหนักกว่าคนอื่น แล้วเรากลับไม่มีตัวตนไม่มีคุณค่าใดๆ ตอนนี้หลายๆท่านหมดใจ หมดความรู้สึกที่จะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นไพ่7ถ้วยขึ้นมานะคะ7ถ้วยคือการมองหาโอกาสใหม่ๆกำลังสำรวจความคิดของตัวเองกำลังตามกระแสตามเทรนด์ปรับเปลี่ยนให้มันง่ายยิ่งขึ้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เจอในส่วนของงานที่ เหมือนคุณรู้ว่ามันจริตของคุณพรสวรรค์ของคุณคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้คุณควรจะอยู่เท่านี้อยู่ตรงนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะทำให้คุณมีความสุขในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนะคะ มาปังมากเลยอ่ะแต่สำคัญนะชอบตรงนี้ชอบใบนี้มากนะคะเงินล้วนๆค่ะชาวราศีกุมนะคะ ถ้าใครรอคอยการสอบบรรจุข้าราชการบรรจุเป็นพนักงานประจำต่างๆจะสำเร็จสมหวังนะคะใน part นี้คุณจะได้รับสวัสดิการเต็มร้อยเต็มที่ที่เขาพร้อมจะ offer ให้นะคะหรือว่าหลายๆท่านรอคอยการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอันนี้อาจจะต้องชะลอตัวก่อน8ไม้เท้ามันคือต่างประเทศจริงแต่ว่า ในหลายๆอย่างน่าจะติดเกี่ยวข้องกับเอกสารทางการเงื่อนไข นะคะเงื่อนไขเยอะเยอะสุดๆการตรวจสอบที่เข้มงวดนะคะคุณอาจจะต้องรอในส่วนนี้ไปก่อนนะคะ เหมือนคุณแอบกดดันว่าเมื่อไหร่จะได้ไปอ่ะเมื่อไหร่จะได้ทำงานอยากทำงานบางอย่างช้าอาจจะให้คุณกับคุณก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าฝึกฝนนะคะ skill การทำงานไปก่อนฝึกฝนภาษารอไปก่อนนะคะเดี๋ยวคุณก็จะไงก็จะได้รับข่าวดีแค่อาจจะมาล่าช้านิดนึงในส่วนของการเดินทางต่างประเทศนะคะเรามาดูในด้านของ ดวงการเงินค่ะนะคะรวยค่ะรวยตาแตก <laughs> นะคะ คือชีวิตของคุณก็เป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วนะมีอยู่ในเกณฑ์ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมีไม่ได้ลำบากไม่ได้ขัดสนมีกินมีใช้มีเก็บนะคะ แต่อยู่ๆอ่ะทำไมอ่ะอยู่ๆมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นอ่ะมาจากคนในครอบครัวเอาปัญหามาให้เลยค่ะ10ไม้เท้านะคะจุกจุกมากหาได้เท่าไหร่ต้องใช้หนี้ให้กับคนคนนั้นหาแทบไม่พอเลยค่ะเหมือนโดนบีบรัดอยู่ทุกวันทุกเดือนแล้วเป็นแบบนี้มาหลายปีเหมือนคุณโดนหนักพอสมควรเลยแล้วคุณเบื่อว่า มันเรื่องอะไรที่คุณจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้พลังใจของคุณมันแผ่วมากเลยค่ะเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยนะคะมีคนเอาปัญหามาใส่คุณนะคะบางคนมีในเรื่องของหนี้สินเพราะกิจการการค้าการขายหรือธุรกิจการงานของคุณติดขัดปัญหารายได้เข้ามาไม่เสถียรเหมือนแต่ก่อนแต่รายจ่ายมันมีเยอะมากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้คุณอยู่กับภาวะของความเครียดกังวลกับการเงินมากๆนะคะ เดี๋ยวก็จะหลั่งไหลกลับมาเหมือนเดิมค่ะ กิจการร้านค้าลูกค้าจะหลั่งไหลกลับมาเหมือนเดิม คุณจะมีความโชคดีนะคะ จะมีคนให้การช่วยเหลือในด้านของการเงินกับคุณมาในรูปแบบของความรัก ความเมตตาการอุปถัมภ์หรือดวงที่สมพงษ์ต่อกันนะคะ บุญนำพาเพื่อให้มาเยียวยากันและกันนะคะ บางคนนะคะอาจจะได้เจอแฟนดีนะคะ แฟนคู่บุญอยู่แล้วรวยอยู่แล้วมีเงินนะคะ หรือเจอเป็นพลังงานคล้ายๆ แบบเป็นคนดีคนใจบุญมากนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องเงินกับคุณโดยตรง แต่เขาปลดล็อกอะไรบางอย่างให้ แล้วทำให้การเงินน่ะ ประตูแห่งการเงินของชาวราศีกุมเนี่ยมันเปิดนะคะ การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามามากๆเลยนะคะ มันเป็นพลังงานที่เดี๋ยวคุณจะมีความสุขมากนะคะ คุณจะได้เข้าใจคำว่าปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเป็นอย่างไร คุณจะได้เจอแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ชีวิตที่แสนจะสุขสบายจะง่ายขึ้น มีคนเอาปัญหามาให้กับคุณน่ะ ในแบบที่คุณจุกมาก คุณพูดไม่ออกค่ะ อาจจะเป็นบุตรบริวารของคุณ หรือมีคนคิดร้ายปองร้ายกับคุณ อยากจะฮุบสมบัติคุณก็ได้นะ มันเป็นพลังงานเหมือนเขาวางแผนมาอย่างแยบยลที่จะเป็นเหตุการณ์ร้ายๆ เหมือนให้คุณรู้สึกมีปัญหากับสุขภาพทำงานไม่ได้ มันส่งผลทุกอย่างในชีวิตของคุณไปหมดเลยนะคะ บางคนนะต้องคดีความฟ้องร้อง ใช้เงินเยอะมากนะคะ ปัญหาตรงนี้นะคะ ยังไงสิงหาคมก็จะต้องจบยุติลงไปนะคะ คุณจะมีความสุข คุณจะรู้สึกว่าผ่อนคลายสงบนะคะ มีเงินเข้ามาเยอะมากๆเนาะ ในด้านของดวงสุขภาพค่ะ อันนี้มีเยอะค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับคอบ่าไหล่นะคะ นวดเท่าไหร่ก็ไม่หายใช่ไหม นอนผิดท่าหรือเปล่า หรือลองเปลี่ยนหมอนดูค่ะนะคะ คุณภาพของหมอนนะคะ ก็บอกได้ทุกอย่างนะคะ กับคุณภาพการนอนเช่นเดียวกัน ลงทุนกับการนอนอ่ะ มันสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของร่างกายนะคะ การทำงานหนักที่มากเกินไปด้วยนะคะ ชาวราศีกุม คุณมันน่าจะปวดหลังคอบ่าไหล่สะบัก แล้วก็เป็นผังผืดที่สะบักอะค่ะ เหมือนมันมาตลอดเลยอะค่ะ รักษายังไงก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ย ดูแลยังไงก็ไม่จบ ลองเปลี่ยนพฤติกรรมดูก็ได้ ไม่จำเป็นต้องยกของหนัก เพราะตอนนี้มันเป็นพลังงานของคนที่แบกของหนักๆ อุ้มของหนักๆนะคะ แบกของหนักใช้แรงเยอะเกินไปอะค่ะ นะคะ แล้วอายุคุณก็เยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันอะ มันก็ใช่ว่าร่างกายเราจะรับได้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตดูในการทำงานดู หาวิธีการใหม่ๆมา support ให้ตัวเองทำงานได้ง่าย และปัญหาสุขภาพของคุณก็จะลดน้อยลงเช่นเดียวกันนะคะ มีอะไรอีก บางคนเกี่ยวกับภูมิแพ้เกี่ยวกับอากาศนะคะ ฝุ่นละออง เหมือนคุณดูไม่มีชีวิตชีวาเลย หน้าตาของคุณไม่สดใสเลยตอนเนี้ย ออกกำลังกายเยอะๆหน่อยนะคะ ดูคุณไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเลย แล้วก็มักจะปวดหัวเป็นไมเกรน มันเหมือนอ้อเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับกระดูกอะ กระดูกเป็นคล้ายๆหินปูนในกระดูกอะไรพวกนี้ค่ะ ค่อนข้างรุนแรงอะค่ะ มันเหมือน คุณรักษาไปเหมือนจะทุเลา แต่มันก็กลับมาเป็นเยอะกว่าเดิมอะค่ะ แล้วคุณทรมานกับตรงนี้แล้วคุณอยากหายอะนะคะ คุณอยากหายนะว่าคุณจะหายได้ไหมหายได้ค่ะ คุณรักษาไปเรื่อยๆในตรงนี้ มีอะไรที่ อยากจะเสริมอีกนะคะ นอกจากการรักษา อาหารความเครียดนะคะ ความเครียด แล้วก็การทำงานแบบยกของหนักอะมันมีผลหมดเลยเกี่ยวข้องกับกระดูกของคุณนะคะลองปรับปรุงดูเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูในด้านของ ดวงการเสริมดวงนะคะ เสริมดวงเป็นยังไง ในนี้มีไพ่ของพระมหากษัตริย์นะคะ ระดับมหาราชเลยขึ้นมา ยิ่งใหญ่มากนะคะ คุณลองขอพรนะคะ รัชกาลที่5นะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชช่วงนี้ท่านมาบ่อยมากนะคะ เป็นพลังงานของนักรบผู้กอบกู้ เป็นลักษณะของผู้ที่มีวิสัยทัศน์มองการไกล ถ้าคุณรู้สึกคุณเหนื่อยล้าในชีวิตของคุณน่ะ คุณไปกราบท่านได้ คุณบูชา คุณสวดพระคาถาของท่านได้ระลึกถึงท่าน หรือเวลาที่คุณทำบุญน่ะ ใส่บาตรสังฆทานสวดมนต์ก่อนนอนน่ะ ที่คุณทำนะคะ ให้คุณยกบุญถวายเป็นบารมีนะคะ เป็นบารมีให้กับท่านนะคะ เป็นการคือเป็นลักษณะของกษัตริย์นะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่จะมาบ่อยมากในการทำการของการทำนายดวงนะคะ คือหลายๆ ครั้งเนี่ยเหมือนคุณไม่มีพลังอ่ะ เหมือนคุณหมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนแอ นะคะ การที่แนะนำให้กราบไหว้ท่านระลึกถึงท่านนะคะ หรือว่าอุทิศบุญเป็นบารมีให้แก่ท่านเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับในตรงนี้คือ ในเรื่องของความมั่นคงทางจิตใจนะคะ ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยว ความเป็นนักสู้เหมือนที่ท่านกอบกู้แผ่นดินไทยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณลองทำตรงนี้ดูนะคะ กราบไหว้ด้วยจิตที่มีความระลึกถึงพระคุณของท่าน แล้วคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะคะ คุณจะได้เห็นเลยอะไรที่มันหนักๆอยู่มันจะคลาย หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอ่อนแอ หลังจากที่คุณกราบท่านไหว้ท่านระลึกถึงท่าน คุณจะได้รับพลังดั่งนักรบขึ้นมา คุณจะได้รับพลังของความแข็งแกร่งนะคะ อันนี้แนะนำเลยมันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ กับสิ่งที่แนะนำให้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินอะไรเยอะเลยนะคะ ไม่ต้องถวายไก่อะไรด้วยนะคะ จริงๆ ท่านไม่ได้ปลดไก่นะคะเพียงแต่ไก่เป็นสัญลักษณ์ของ นักสู้กับการ ชนไก่ชนะแล้วก็ท่านปลดปล่อยเป็นอิสรภาพนะคะจริงๆไม่ได้ปลดถึงไก่ชนในแง่ที่ว่าจะต้องไปถวายอะไรขนาดนั้นนะคะอันนี้แนะนำไว้นะคะสำหรับของ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะไม่ต้องเศร้าไม่ต้องหดหู่ไม่ต้องอยู่แบบอะไรหมดอะไรตายอยาก ยังมีพลังงานหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมจะดึงคุณขึ้นมาให้คุณเป็นบุคคลที่มีคุณภาพใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะลืมอันนึงนะคะขออภัยในส่วนของ การให้คำแนะนำนะคะสิ่งที่ควรระมัดระวัง ก็มีคนอยากจะได้เงินคุณอยู่อะค่ะวางแผนอยากจะฮุบสมบัตินะคะ เกี่ยวกับคนในบ้านเครือญาตินะคะ หรือเขาอาจจะไม่ใช่สายเลือดของคุณโดยตรงหรอกนะคะเป็นสมาชิกเสริมๆเข้ามานะคะ แต่มาสร้างความวุ่นวายให้บ้านให้ครอบครัวของคุณแบบสุดเลยนะคะ บ้านแตกสลายขาดกันไปพอสมควรสร้างสถานการณ์ที่ไม่ดีนะและตอนนี้อยากให้คุณ อยู่แบบสงบสงบค่ะไม่จำเป็นต้องคุยกับใครมากนะคะหันกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของตัวเองเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวเองค่ะ ของบางอย่างถ้ามันเป็นปัญหาที่คุณแบกไว้ นะคะทุกอย่างมันมีเวลาที่มันจะต้องจบเราไม่จำเป็นจะต้องตื่นขึ้นมาแล้วใช้ความคิดกับมันอะอยู่ทุกวันทุกวันแล้วค่ะ คิดไปแล้วเราก็สู้กับมันไม่ไหวหรอกนะคะเพราะทุกอย่างมันจะต้องถูกแก้ไข นะคะใช้เวลานะคะอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ นี่คือดวงของชาวราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นะคะอ้อขอให้ทุกคนนะคะมีหัวใจที่แข็งแกร่งนะคะดั่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่อ้อแนะนำให้ทุกคนนะคะระลึกถึงพระคุณของท่านนะคะให้คุณมีเป็นคนที่มีจิตใจแห่งความเมตตานะคะเมตตาแรกคือเมตตากับตัวเองเมตตากับหัวใจของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญคือเมตตากับเพื่อนพ้องนะคะเพื่อนในสังคมแล้วคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆกลับมาแน่นอนมันจะมาในรูปแบบทั้งเงินความสุขสงบการแคล้วคลาดปลอดภัยและคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีคุณค่ามากๆนะคะนี่คือดวงของชาวราศีกุมนะคะประจำเดือน สิงหาคม 2567 นะคะขอบพระคุณนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆในการเข้ามาติดตามให้กำลังใจขอให้ ผลของการทำนายดวงนี้นะคะเป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะในส่วนของการทำนายดวงความรักนะคะสวัสดีค่ะ